สวัสดีครับ วันนี้จะพามา วิ่งวิ่งเดินเดินเขาขึ้นเขายายดานะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงกว่าๆแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวพาไป ไปครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ไปช่วงเย็นนะเวลานี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านแถวนี้ มาขึ้นลงเขายายดาเพื่อออกกำลังกายกันเป็นประจำ ทั้งชาวบ้านทั้งนักวิ่งนะครับ นักปั่นก็มี คือออกเขายายดาไม่มีเหงาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาขึ้นไป จุดชมวิวนะครับ เพราะเวลามีประมาณนั้น เดี๋ยวจะมืดซะก่อน โอเค ไป ผ่านหนึ่งโล ทางจะขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ทางแยก ทางแยกขึ้นไปช่องห้านะครับ สถานี ช่องห้า อย่าบอกว่าชันมาก อันนี้ วันนี้เรายังไม่ไป คือถ้า ใครจะมาซ้อมเขายายดาฟูลลูปคือต้องผ่านช่องห้าด้วยครับ ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น ขึ้นสุดยอด แล้วขากลับลงมาก็ต้องขึ้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลง แล้วก็ลงไปข้างล่างเลยครับ ถึงโลที่สองครับ ขึ้นมาตลอด มีทางลง ให้ได้ดีใจบ้าง แต่ก็ ลงแค่ช่วงนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นหน้าตั้งอีกต่อไปเรื่อยๆมาแวะดู จุดชมวิวใหม่จุดนี้ เมื่อก่อนนี้รกครับ ตอนนี้เขาเคลียร์ไว้เป็นจุดชมวิว จุดแรก แต่ ทัศนวิสัยไม่ดีเลยครับ ระยอง ฝุ่นเยอะตอนนี้ในเมือง ทัศนวิสัยมองไม่ไม่เห็นอะไรเลยครับ มีแต่ฝุ่นครับ น่าจะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ เต็มไปหมดเลยครับ โอเค ไปกันดีกว่า ขึ้นกันต่อ ลงอีกจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะขึ้นยาวๆแล้ว ลง จุดนี้แล้วก็จะขึ้นยาวเลยครับ เดี๋ยวจะพาไป ที่จุดชมวิวครับ กิโลที่สามนะครับ จุดนี้นะครับ มีทางลงน้ำตก ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย จะมีน้ำ เนี่ยครับ ตรงป้ายกิโลที่เก้าครับ ลงไปทางนี้ครับ ลงน้ำตกได้แต่ทางลำบากนิดนึง น้ำตกห้วยมะเฟือง นะครับ เราขึ้นต่อไป โลที่สี่แล้วครับ เป็นทาง ลาดยางสลับกับ ทางคอนกรีตนะครับ คนที่มา เดินขึ้นหรือมาวิ่ง สามารถใช้รองเท้าธรรมดาก็ได้นะครับ รองเท้าวิ่งธรรมดาก็ได้ หรือ ใครอยากจะมาลอง รองเท้าเทรลก็ได้เหมือนกันครับ ขึ้นลงสะดวกไม่ไม่หลงแน่นอน ขึ้นลงทางเดียวครับ นอกจาก จะเข้าทางเทรล ถ้าทางเทรลนี่ เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกออกไปอีกทางได้เลยครับ ตรงโค้งนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ ที่คน มาปีนถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ แลนด์มาร์คครับ ขึ้นไปปีนถ่ายรูปกัน ถึงแล้ว จุดชมวิว ตรงนี้นะครับถ้าหน้าฝนโอ้โหเขียวขจีสวยงามมาก ฝุ่นเต็มเมืองไปหมด มองไม่เห็นครับ ปกติเราจะมองเห็นเกาะ เห็นเกาะเสม็ดตรงนู้นเกาะเสม็ดจะเห็น เขาลูกนั้นก็คือ ช่องห้าครับ ที่มีทางแยกเลี้ยวขึ้นไปช่องห้า โอ้ยมีแต่หมอก หมอกควันครับไม่ไม่ได้หมอกมีแต่ควัน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชัวชัว มองไม่เห็นเลยครับ ขนาดเขาช่องห้ายังแทบมองไม่เห็นเลยครับ